ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ทุกคนเคยประสบปัญหาหาเพื่อนเล่นไม่ได้ ไม่มีคนส่งบอลให้นะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ Discord THL Thai Lock นะครับ เป็น Discord ที่ทุกคนนะครับสามารถเข้ามาหาเพื่อนเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีการจัดแข่งขันนะครับ ซึ่งมีเงินรางวัลด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ให้ตรง description นะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะวันนี้ผมแบบนะวันนี้ผมจะมานะครับจัด tier list นะครับในอัปเดตล่าสุดนะครับที่มีการเพิ่มของเลโอแล้วก็การ rework ของตัวของอิซางิกับ ไอ นางิมานะครับแล้วก็ชิโดเนี่ยอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเขา ปรับหรือเปล่านะผมรู้สึกว่ามันตกเร็วเดี๋ยวผมขึ้นฟุตเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ คือถ้าเทียบกับแต่ก่อนเนี่ยมันขึ้นนานมากนะครับและเทียบกับสมัยนี้คือแบบมันลงเร็วมากเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ bug หรือว่าอะไรนะครับ ต้องรอติดตามกันนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะว่า ช่วงนี้เกม bug เยอะมากนะครับ แต่ผมคิดว่า Direct Pass เนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าปรับหรือเปล่านะคือผมก็เพิ่งกลับมาจากค่ายนะ โอเคนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ เราจะไปจัด tier list กันเลยนะครับ โอเคนะมาเข้ามาสู่ตัว tier list กันแล้วนะครับโอ้ยเสียงผมหายโอเคนะครับ ก็อันนี้จะเป็น tier list จากอัปเดตที่แล้วนั่นเองนะครับที่ผมได้จัดไว้นะเอาเดี๋ยวผมเปิดเลื่อนโอเคนะครับ มา ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาขยับกันนิดหน่อยละกันครับ ตัวของนางิเนี่ยผมให้ขึ้นมาในระดับ A นะครับ เพราะว่าตัวของนางิเนี่ย มี mechanic ที่มากขึ้นนะครับ สามารถแบบยิงได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังจะมีแบบว่านั่นแหละนะครับ mechanic มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือมันสามารถยิงได้แล้วมันก็แบบ ลูกเล่นมันเยอะกว่าแต่ก่อนนะครับ มันเลยทำให้ตัวมันเนี่ยภาพรวมมันดีขึ้นมานะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับที่เราจะขยับกันครับคือจิงอีรีนะครับลงมา B นั่นเองนะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยจิงอีรีถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับเก่งมากสามารถรักษาสมดุลรูปลักษณ์ได้ แล้วก็มี skill ที่วิ่งแล้วไม่เหนื่อยวิ่งเร็ว ไหนจะ ulti ที่แบบ dash ได้3ครั้งอะไรอีกนะครับ แต่ว่า พูดตามตรงว่าภาพรวมเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันสู้ตัวข้างบนไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าแบบนั่นแหละนะครับนางิก็มีลูกเล่นเพิ่มขึ้น คิงเนี่ยก็เด่นอยู่แล้วนะครับเรื่องแรงยิงเรื่อง skill เลี้ยงบอลที่โกงนะครับคือแบบ skill เลี้ยงบอลเนี่ยคือแทบจะไม่มีใครขัดมันได้เลยนะครับนอกจากไอคูนะ โอเคมานะครับแล้วก็ตัวนางิเนี่ยผมให้เก่งกว่าคิงนะเอาจริงๆนะครับณปัจจุบันเพราะว่า mechanic ตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้นภาพรวมตัวละครมาดีขึ้นนะครับแบบบาโลเนี่ย ulti มันใช้ได้ก็จริงนะแต่ว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยมันใช้ค่อนข้างยากนะ โอเคนะครับมา ต่อไปนะครับจะเป็นเลโอนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับเลโอเนี่ยผมให้อยู่ตรงนี้นะครับมา ก่อนอื่นเนี่ยที่ผมไม่ให้เลโอ S เนี่ยเพราะว่าเอาจริงๆอันนี้มันเขาเรียกอะไรผมกลัวผมพูดไปแล้วจะมีดราม่าวะโอเคนะเอาเป็นว่ามันอยู่ที่ เกมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถ้าแบบพูดถึงภาพรวมตัวละครที่ไม่นับในกรณีที่เจอเลโอทั้งทีมแบบเลโอ10ตัวอะไรแบบนั้นนะที่แบบคอนเทนต์เห็นใน TikTok นะครับ ก็คือเลโอ10คนนู่นนี่นั่นนะครับ เลโอเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ภาพรวมดีมากๆเลยนะแบบผมแอบเอียงๆใจอยู่นะว่าจะอะไรยังไงกับซาเอะนะครับ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าซาเอะเก่งกว่านะณปัจจุบันนะครับ ตัวของเลโอเนี่ยนะครับ คืออันนี้คือผมไม่ได้นับตัวของโฟคาเมเลียนแบบนางหงีผมก็ไม่นับโฟของแท็บนะ ผมนับแค่ตัวสไตล์นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ตัวของเลโอเนี่ยพูดตรงๆว่า เก่งนะครับ เอาจริงๆเก่งมาก เป็น legend ที่เก่งแบบโหน่าจะอันดับต้นๆเลยเผลอๆก็อันดับหนึ่งเลยครับของ legend นะ เพราะว่า ตัวมันเนี่ยสามารถรักษาแบบโหมันเล่นได้หมดอะทุกคน มันแบบมัน all in one ของตัวละครเลยคือถ้าแบบเกมบุกอย่างเงี้ยแล้วเราได้แบบเป็นคนยิงนะครับ เราอาจจะก๊อปฝั่งนู้นแบบก๊อปชิโดกับลินนะครับ หรือแบบถ้าเราเป็นฝ่ายกันเนี่ย ถ้าเราสมมุติเราก๊อปไอคูได้ หรือเราก๊อปซาเอได้เนี่ย เราก็แบบสวนกลับได้อะไรได้นะแบบตัวมันนั่นแหละนะครับ ตัวมัน all in one ครับ แต่ว่า พูดตรงๆว่าสำหรับผมเนี่ยมันยังสู้ตัวละครต้นฉบับไม่ได้ แบบเอาจริงๆนะแบบสำหรับผมนะมันสู้ตัวละครต้นฉบับไม่ได้แบบ ถ้าอย่างเลโอเนี่ย skill ก๊อปเนี่ย cooldown มันก็ในระดับหนึ่งเลยนะ คือแบบว่ามันไม่สามารถแบบสู้ตัวละครต้นฉบับบางตัวได้นะครับ แบบไอคูเนี่ย skill กันก็2 skill ลินก็เลี้ยงยิงชิโดยิง2 skill อันนี้ชิโดนี่น่าจะเก่งที่สุดในเกมอยู่นะครับ เลโอนะครับแบบ ulti นะครับก๊อปได้ทั้งสนามก็คือแบบก๊อปได้ทุกตัวนะครับ อย่างถ้าก๊อปไอคูมาก็มีงู ถ้าก๊อปไอลินมาก็ skill ยิงก๊อปชิโดก็ Big Bang Drive อะไรแบบนี้นะครับ คือ นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวละครเลโอเนี่ยมันค่อนข้าง all in one นะครับ คือมันแบบมันไปได้ทุกอย่างเลยครับ จะเป็น right wing แบบ CM อะไรแบบนี้นะครับ คือตัวละครมันเก่งนะครับเอาจริงๆ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับผมมันสู้ภาพรวมของตัวละครแบบต้นฉบับไม่ได้นะ ต้นฉบับก็ยังเก่งกว่าอยู่ดีนะครับ โอเคนะมา เราจะมาพูดถึง tier list โดยรวมนะครับมาที่ตัวของชิโดตัวแรกเลยนะครับ tier S ชิโดเนี่ยเอาจริงๆนะครับฝรั่งส่วนใหญ่บอกไม่เก่งนะแต่สำหรับผมมันเก่งมากเลยนะครับ คือ มันเป็นตัวละครที่สามารถทำประตูได้จากเกือบทุกที่ในสนาม คือถ้านับตั้งแต่ครึ่งสนามมาก็คือทำได้แล้วนะครึ่งสนามฝั่งแบบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวละครมันเนี่ยลูกรับยากนะเอาจริงๆยากมากนะครับ คือแบบถ้าสมมติว่าเรายิงไกลๆไม่เข้าอ่ะอาจจะมีคนแก้เป็นนะครับ เราวิ่งไปยิงอัดหน้าโกนะครับ คือผมพูดตรงๆว่ายิงอัดหน้าโกเนี่ยเปอร์เซ็นต์เข้าสูงมากนะครับ คือเอาตรงๆผมตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมมีแข่งอะไรเงี้ย ผมก็ซ้อมทีมกับเพื่อน ผมก็ชิโดไปยิงอัดเพื่อนนะแบบให้เพื่อนซ้อม warm อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละนะครับ คือชิโดมันรับยากนะ มันรับยากมาก ต่อไปนะครับ ตัวของลิน ลินเนี่ย เอาจริงๆนะครับ เป็นตัวละครที่ จริงๆผมแอบอยาก drop มันอยู่นะ แต่ว่าคือถ้าแบบ ผมต้องพูดแบบเป็นกลางไงคือ ถ้าแบบผมพูดจากการเล่นที่ผมเจอบ่อยๆเนี่ยลินเนี่ย skill ยิง curve shot เนี่ยมันโดนรับง่ายมากเอาจริงๆสำหรับผมนะ คือแบบคนรับเป็นที่แบบอ่ะคือผมนับรวมของพวกแบบทัวร์นาเมนต์ที่ผมเจอคืออย่างที่ผมบอกนะมันอยู่ที่แต่ละคนนะว่าเจออะไรบ้างด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แบบผมเนี่ยผมรู้สึกว่า skill ลินเนี่ย รับง่ายนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ภาพรวมดีนะครับ skill เลี้ยงบอลมี skill ยิงมีนะครับ แล้วก็ยิงแรงด้วยนะครับ ตัวของไอคุนะครับโอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดีมากๆนะเป็นกองหลังที่ดีแบบสุดๆนะครับ ยังสามารถตัดลูกของชิโดได้อยู่นะครับ แบบชิโดกระโดด skill ไอ้ Dragon Dive นะครับ สามารถกระโดดตัดได้นะครับด้วย skill C นะ หรือ skill V วะน่าจะ skill C นะครับ ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ โอเค ตัวของไอคูเนี่ยยังเก่งเหมือนเดิมนะเป็นกองหลังที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปไซเอะนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ คือ ปัจจุบันเนี่ยตัวละครมันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้นะว่าไอ้ skill perfect pass เนี่ยมัน bug อยู่หรือว่าอะไรนะครับ ที่มันส่งแล้วมันสูงมากนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องดีนะเอาจริงๆนะครับ เพราะว่าทำให้เราไม่สามารถโดนขัดจากการส่งลูกได้เนี่ย นะครับ ส่วน skill เลี้ยงบอลดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ulti อาจจะนิดนึงนะครับ เงื่อนไขคือต้องมีฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงหน้านะ อาจจะนิดนึงตรงส่วนนี้นะครับ ต่อไปเลโออ่ะ อันนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ภาพรวมดีมาก แบบดีสุดๆเลยนะครับ แบบสามารถเล่นลูกรับได้นะครับ แล้วก็สามารถก๊อป skill ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แบบ มันแก้ไขสถานการณ์เกมได้นะครับ แบบ ถ้าเราเป็นเกมบุกอย่างนี้ใช่ไหมเราก็สามารถ ก๊อปตัวยิงฝั่งนู้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ยิงก็ได้ หรือว่าถ้าแบบเป็นเกมรับเราอาจจะก๊อปไอคูก๊อปหน้าหงี มากด tap รับบอลแทนอะไรแบบนี้นะครับ คือตัวมัน overall มันดีมากนะครับ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกไปสำหรับผมมันสู้ตัวละครต้นฉบับไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับนางินางิเนี่ยเอาจริงๆเป็นตัวละครที่ปรับมานะครับ แล้วก็มี mechanic เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะเอาจริงๆนะเพราะว่า skill ยิงเนี่ยถือว่ายิงแรงนะเอาจริงๆนะครับยิงเกือบครึ่งสนามนะครับ เป็น skill แบบ ที่ยิงแรงนะแล้วก็ตัวของ mechanic มันเพิ่มขึ้นมานะครับในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าการที่นางิเนี่ยมี skill shot ครับคือมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่บนอากาศและยิงก็ได้นะทุกคนมันลงมายิงก็ได้นะครับ นั่นแหละนะครับ มันเลยทำให้ภาพรวมของนางิเนี่ยแบบเป็นตัวละครที่ถ้าแบบเป็นคนที่มี mechanic เยอะเนี่ยสามารถเล่นได้แบบดีเลยนะครับ ต่อไปนะครับตัวของคิงนะครับเอาจริงๆคิงเนี่ยก็ยังเก่งเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยนางิเนี่ยภาพรวมมันดีกว่าแล้วนะ เพราะว่า mechanic มันใช้ได้เลยมันง่ายนะครับ อย่างบาโลนะครับ skill ยิงอ่ะแรงเหมือนเดิมครับ ก็คือยิงครึ่งสนามได้เก่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ skill เลี้ยงบอลเนี่ยดีนะครับ ส่วน ulti นะครับก็เอาจริงๆก็ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการใช้งานมันอาจจะยากนิดนึงคือมันต้องมีเพื่อนอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการกดแบบดูโออะไรแบบเนี้ยผมว่า ก็ใช้ได้นะครับ skill ulti เนี่ยใช้ได้อยู่นะให้เพื่อนไปเดินนำหน้าให้ก่อนอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปตัวของจิงิริจิงิริเนี่ยเอาจริงๆยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ว่าภาพรวมสำหรับผมเนี่ยมันสู้ตัวข้างบนไม่ไหวแล้วนะครับ จิงิรินะครับเป็นตัวที่สามารถรักษาสมดุลรุกรับได้ เป็นตัวที่วิ่งแล้วไม่เหนื่อยวิ่งเร็วอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือดีมากๆเลยนะครับ เป็นตัวที่ภาพรวมก็เป็นแบบ right wing อะไรเงี้ยแบบ left wing มันดีนะครับแบบนั่นแหละนะครับ มันรักษาสมดุลรุกรับได้ดีนะครับ ต่อไปนะครับอิซางิเนี่ยน่าจะมีคนพูดถึงกันเยอะนะเอาจริงๆนะเป็นตัวละครที่ปรับมาใหม่แต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้โหดเหิดอะไรขนาดนั้นนะทำไมจอมันดำเอ่ยโอเค กลับมาแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ก็คืออิซางิเนี่ยมี skill ใหม่ก็คือไอยิงใน U20 นั่นเองนะครับ ก็พูดตามตรงก็ skill ยิงก็ยิงค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็มันก็งันๆนะทุกคน คือแบบอย่าง Direct Shoot เงี้ยใช่นะครับ มันแรงขึ้นจริง แต่ว่ามันก็งันๆส่วน Direct Pass เนี่ย ณ ปัจจุบันที่ผมเนี่ยแบบไอที่ผมได้เล่นล่าสุดนะครับ คือมันยังไม่ได้แก้บั๊กนะครับ แต่ผมไม่รู้นะณปัจจุบันตอนนี้แก้หรือยังนะครับทำไมจอมันดำบ่อยจังวะโอเค <laughs> นะครับ คือถ้าจอดำเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับ คือผมก็ไม่ได้ค่อยสับจอมาเช็คนะ คือตัวของอิซางิเนี่ย Direct Pass เนี่ยที่ผมลองล่าสุดมันก็2-3วันที่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีข้อมูลผิดไปบ้างนะครับว่าอิซางิอาจจะใช้ได้แล้วนะครับ แต่ผมว่ามันก็ยังอยู่แค่ตรงนี้อยู่ดีนะ มันไม่ได้เก่งไปกว่าจิงิริแต่อย่างใดนะครับ ตัวของมาจิระเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเป็นตัวละครที่มันทำอะไรไม่ค่อยได้อะทุกคนเอาจริงๆนะแบบอย่าง skill แรกนะครับ skill steal เนี่ยนะครับเป็น skill steal บอลนะครับก็คือสามารถ steal บอลได้เลยนะครับ แล้วก็พุ่งไปสามารถพุ่งเปล่าๆได้ แล้วก็ตัวของ skill เลี้ยงบอลเนี่ยนะครับ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับคือถ้าเล่นในจังหวะที่โดนลุมเนี่ยนะครับ skill เลี้ยงบอลเนี่ยโดนแย่งบอลได้เลยนะครับประมาณนี้ ส่วนกากามารุนะครับ goalkeeper เอาจริงๆอันนี้ก็รู้ๆกันครับ goalkeeper ที่ดีเป็นอันดับน่าจะอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับผมนะ เพราะว่ามี skill super reaction แบบนั่นแหละนะครับ แล้วก็มี scorpion สวนบอลได้อะไรได้นะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ย goalkeeper เนี่ยก็ยังมีอีกหลายตัวที่มาใช้ด้วยกันได้นะครับ แบบสำหรับผมนะ มีชิโด มีอิซางิ มีซาเอะอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถมาเป็นตัวของ goalkeep ได้นะครับ เหมือนกัน มันอยู่ที่คนจะเล่นนะทุกคนค่ะถ้าอย่างเป็นกากามารุเนี่ยนะครับ ในตำแหน่ง goalkeep เนี่ย อันนี้คือมันมี super reaction ครับ มันทำให้เรากด Q ได้บ่อยขึ้น มันดีนะครับ ส่วน ulti นะครับ ก็คือเด้งบอลสวนไปกลางสนามเลยนะครับ คือดีมากนะครับ ส่วน Scorpion Kick เนี่ยใช่ปะผมจำชื่อท่าไม่ได้นะครับ มันสามารถสวนท่าชิโดได้นะครับ อะไรประมาณนี้ โอเคนะครับ ส่วนต่อไปนะครับคือชิโด ชิโดเนี่ยเอาจริงๆนะครับ สามารถส่งสวนบอลแบบครึ่งสนาม โอ้ยเสียงผมเริ่มหายแล้ว โอเคนะครับ ก็คือมันสามารถส่งสวนบอลนะครับ ในแบบระยะไกลได้เลยนะครับ คือมันสามารถสวนบอลครึ่งสนามได้เลยนะครับ ต่อไปก็ซาเอะนะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้ perfect pass นะครับ ส่งบอลไปหาเพื่อนได้เลยนะครับ แบบสวนกลับได้เร็วนะครับ อิซางิก็คล้ายๆซาเอะนะครับ ก็คือสามารถส่งบอลไปให้เพื่อนแบบสวนกลับได้เลยนะครับ โอเค ก็ tier list นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมากนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ก็ผมอาจจะพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าผมก็มึนๆอยู่นะตอนนี้ โอ้ยเสียงหายนะครับ ก็ โอ้ยเสียงนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันขึ้นอยู่กับที่แต่ละคนเจอด้วยนะครับ แบบทำไมจอดำบ่อยจัง <laughs> นะมันแบบมันขึ้นอยู่ที่แต่ละคนเจอด้วยนะ บางคนอาจจะเจอคนนี้เล่นตัวนี้เก่งนะครับ อันนี้คือผมนับในภาพรวมของตัวละครนะครับ ไม่ได้นับรวม skill play ของแต่ละคนนะครับ จริงๆกามารุเนี่ย ผมเห็นคนเล่นที่เป็นแบบกองหน้าเขากระโดดบินอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ นั่นแหละนะครับ มันอยู่ที่ skill play ของแต่ละคนนะครับ แต่อันนี้ก็เป็น tier list ที่อาจจะช่วยให้ตัดสินใจได้นะว่าเราอยากเล่นตัวอะไรนะครับ โอเคนะครับ น่าจะถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงจนถึงตอนนี้มากเลยนะครับ โอ้ยผมก็มึนๆนะ เสียงผมก็ไม่ค่อยดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย